สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Pearl Property นะคะ วันนี้พิงพามาดูบ้านสวยใหญ่หรูอลังการมากเลยค่ะ 49.9 ล้าน พื้นที่ 427 ตารางวานะคะ ใหญ่โตมโหฬารมาก พื้นที่อยู่อาศัย 1,018 ตารางเมตร 6 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ ใกล้พัทยาแค่ 15 นาทีนะคะ ตัวบ้านโมเดิร์นสวยหรู ไปดูรายละเอียดข้างในกันค่ะ ตัวประตูตรงนี้นะคะ เป็นทางเข้าหลักของบ้าน ซึ่งจะใช้เป็นระบบ Fingerprint นะคะ หรือว่าเป็นระบบ Password ก็ได้ อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องคอยถือกุญแจตลอดนะคะ ถ้าเรามีสมาชิกในบ้าน 10 คนทุกคนก็สามารถใช้สแกน Fingerprint ตรงนี้ได้เลย ที่นี่จะมีห้องรับแขกด้วยกัน 2 ห้องนะคะ ก็คือเป็นโซนนี้ที่เราเข้ามาเลย ที่จอดรถจะมีด้วยกัน 4 คันนะคะ โซนบริเวณหน้าบ้าน แล้วก็ประตูทางเข้าจะมี 2 ฝั่งก็คือฝั่งทางที่จอดรถ ฝั่งทางประตูทางเดินเข้ามานะคะ ซึ่งประตูทางเดินเข้ามาเนี่ยก็ตรงกับประตูทางเข้าบ้านตัวนี้เลย บริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีตัวบาร์นะคะ เป็นเคาน์เตอร์บาร์ที่ริมสระเราก็สามารถจะใช้ตรงนั้นเป็นจุดนั่งเล่นนั่งดื่ม outdoor party กับเพื่อนๆได้ ตัวสระก็จะอยู่ตรงบริเวณกลางบ้านนะคะ ตัวบ้านจะเป็นสไตล์ L shape ห้องนอนเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ห้องนอนนะคะ ปีกนี้จะเป็น 2 ห้องนอน อีกปีกหนึ่งจะมีทั้งหมด 4 ห้องนอน บริเวณนี้จะเป็นห้องรับแขกที่1นะ ซึ่งเป็นห้องรับแขกแรกจากประตูทางเข้าด้านหน้าบ้านนะคะ ฝ้าที่นี่จะสูงถึง 5 เมตรเลยนะคะ ก็อย่างที่เราเห็นหรูหราโอโถงมากๆเลยนะคะ ห้องรับแขกก็จะตกแต่ง built-in ไว้ให้ครบ ทุกห้องนี้จะมี built-in แบบจัดเต็มมากๆเลยนะคะ built-in ชั้นวางทีวี แล้วก็มีทีวีใหญ่ติดตั้งไว้ให้แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูกั้นนะคะ ระหว่างโซนครัวแล้วก็โซน ห้องรับแขกที่2นะคะ เราสามารถปิดได้เลยหรือว่าเปิดกว้างไว้ก็ได้ ถัดมานะคะก็จะเป็นบริเวณโซนครัวยุโรปนะคะ ซึ่งโซนนี้เซตไว้เป็นโต๊ะทานอาหาร 7 ที่นั่งนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นเคาน์เตอร์ ส่วนตรงนี้นะคะสามารถใช้เป็นโซนกาแฟหรือถ้าเกิดเราอยากจะทำโซนนี้เป็นโซนอาหารนะคะ ทางโครงการสามารถติดตั้งเป็นเตาทำอาหารเครื่องดูดควันให้ได้นะคะ แต่ว่าด้วยที่บ้านหลังนี้นะคะ จะมีโซนครัวใหญ่ด้านหลังอีกครัวหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นครัวนี้ถ้าเราอยากจะ keep ไว้เป็นแบบโซนกาแฟโซน drink หรือโซนเสิร์ฟอาหารนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องใส่เตาทำอาหารเพิ่มเติมนะคะ ก็จะได้ทำความสะอาดง่ายด้วย ถัดมาก็จะมีตัว oven นะคะ ตัวไมโครเวฟตู้เย็นนะคะ ตกแต่งที่นี่ก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นมินิมอลนะคะ มีความเป็น add-on แบบ luxury หน่อยๆ ด้วย item ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว marble นะคะหินอ่อนตัวกระจกกรอบสีทองนะคะ ตัวโคมไฟต่างๆนะคะ สีโทนที่จะใช้ที่นี่จะเน้นเป็นสีไม้เข้มสีเทานะคะ ก็จะทำให้บ้านดูแบบสวยหรูมากๆ พื้นก็จะเป็น ลายขาวดำนะคะ เป็นลายหินอ่อนขาวดำถัดมาด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโซนครัวที่ใช้แบบทำอาหารจริงๆเลยนะคะ ก็จะมีประตูสไลด์ที่เราสามารถเลื่อนเปิดปิดได้ แล้วประตูที่นี่นะคะ ด้วยความที่ฝ้าสูงทำให้ประตูที่นี่เนี่ยสูงอลังการทุกบานประตูเลย ใกล้ๆโซนครัวตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำแขกนะคะ ด้านซ้ายมือของพิงก็จะเป็นสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างหน้าล้างมือนะคะ ก็ไม่ได้มีโซนอาบน้ำโซนตรงนี้จะเป็นโซนครัวไทยนะคะ ซึ่งใช้เป็นครัวจริงในการทำอาหารเลยเนาะก็จะมีเตาทำอาหารนะคะ เครื่องดูดควันอ่างล้างจาน ตู้ cabinet ต่างๆ ที่เราใช้เก็บจานช้อนนะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้เตรียมไว้เป็นสำหรับโซนเครื่องซักผ้านะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถใส่ตรงนี้เป็นเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะทำเป็น outdoor นะคะ ด้านหลังก็จะมีโซนซักล้างที่กว้างขวางอีกโซนหนึ่งเราใช้โซนด้านนอกก็ได้นะคะนี่จะเป็นบริเวณหลังบ้าน ถัดจากโซนครัวยุโรปมานะคะ ก็จะเป็นโซนเคาน์เตอร์บาร์แน่นอนว่าเวลาเพื่อนมานะคะ โซนนี้ต้องพร้อมเลย ต้องมีdrink นะคะ แก้วไวน์แก้วแชมเปญแล้วก็มีแอลกอฮอล์ต่างๆ ก็ใช้โซนนี้ในการเสิร์ฟดื่มได้สวยงามมาก มีเก้าอี้สำหรับเคาน์เตอร์บาร์พร้อม ถัดมาจากโซนเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ก็จะเป็นโซน living room อีกห้องหนึ่งที่พิงบอกว่ามี2 living room นะคะ เมื่อกี้บริเวณทางเข้า แล้วก็อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งที่เราจะใช้รับแขกได้นะคะ built in ทีวีแบบจัดเต็มมากๆ มีทีวีใหญ่สำหรับโซนนี้นะคะ เราสามารถที่จะเข้าทางนี้ของบ้านก็ได้ บริเวณทางเข้าทางด้านนี้นะคะ จะตรงกับบริเวณสระก็คือตรงกลางบ้าน ถ้าเราเข้ามาทางลานจอดรถนะคะ เราสามารถจอดรถแล้วก็เดินมาทางปีกนี้ได้เลย เข้าประตูตรงนี้ก็ได้ ประตูตรงนี้จะใช้เป็นกุญแจนะคะ ห้องนอนจะมีด้วยกัน 6 ห้องนะคะ แต่ละห้องนอนก็จะมีห้องน้ำในตัวแล้วก็ walk in closet ตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่เวอร์วังทุกห้องนอนเลย เดี๋ยวยังไงพิงค์จะพาไปชมทางปีกนี้จะมีด้วยกัน 4 ห้องนอนนะคะ ทางปีกนี้จะมีด้วยกัน 2 ห้องนอนก็จะเป็น 6 ห้องนอน Master Bed เนี่ยจะมีด้วยกันถึง 2 Master เลยนะคะ มุมฝั่งนี้ 1 แล้วก็ฝั่งนี้ 1 นะคะ เดี๋ยวยังไงตามไปดูกันทีละห้อง ห้องนอนแรกเลยนะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นห้องนอนของเด็กๆได้นะคะ เพราะว่าห้องนอนนี้จะไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ เตียงเบาะเซตไปให้พร้อม แล้วก็หัวเตียงก็บิวไว้อย่างสวยงามนะคะ มีโต๊ะวางของนะคะ แต่ละห้องเนี่ยจะมีประตูออกไปที่ระเบียงนะคะ เราสามารถจัดโซนระเบียงเนี่ยเป็นจุดนั่งพักผ่อนนั่งเล่นนะคะ เพราะว่าแต่ละห้องก็จะมีมุมสวนมุมให้นั่งเล่นนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังของบ้าน ก็จะเห็นสวนน้อยหน่อย แต่เราก็สามารถวางเป็นเก้าอี้ outdoor เล็กๆนะคะ เอาไว้นั่งชิลเอาข้างนอกได้ ห้องน้ำนะคะจะเป็นสไตล์หินใช้เป็นกระเบื้องลายหินสีดำนะคะ แล้วก็เป็น rain shower สุขภัณฑ์นะคะ มีอ่างล้างหน้ามาให้พร้อมนะคะ ห้องนี้จริงๆ จะเป็นไซส์ห้องที่เล็กที่สุดนะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็นห้องใหญ่ทั้งหมดเลย ด้านหลังของ partition ตัวนี้ก็จะเป็น walk-in wardrobe นะคะ มีโซนแขวนเสื้อผ้า โซนกระเป๋ารองเท้านะคะ โซนเก็บของด้านบนนะคะ ไม่เล็กเลยค่ะ ถือว่าไซส์ใหญ่เลย เดี๋ยวไงไปดูห้องถัดไปกันค่ะ นี่ก็เป็นห้องที่ 2 นะคะ ที่จะโชว์ตัว walk-in wardrobe มี space ใหญ่เพิ่มขึ้นมานะคะ ตรงนี้เป็นมุมแต่งหน้า มีเครื่องสำอาง มีกระจกนะคะ ตัวห้องน้ำไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาจะใช้เป็นสีเทานะคะ เป็นลายหินอ่อนสีเทาสีน้ำตาลนะคะ ที่นี่แต่ละห้องถึงแม้ว่าสีสันจะคล้ายกัน แต่ว่าดีไซน์ทุกห้องเนี่ยใช้ลายกระเบื้องต่างกันจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ลายไม้ มุมไม้ มุมกระจกการตกแต่งนะคะ จะสวยหรูทุกห้องเลย สุขภัณฑ์แล้วก็เป็น rain shower นะคะ เตียงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียง king size มีเตียงมีเบาะผ้าปูอะไรจัดเซตไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านที่นี่ทุกหลังก็จะมีมาแบบ fully furnished ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าแต่ละหลังเนี่ยดีไซน์จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละหลังจะมีความเป็นดีไซน์ส่วนตัวมาก และอย่างที่พิงบอกแต่ละห้องนอนมีความไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ทุกห้องจะสวยหรูแตกต่างกันออกไป แต่ว่าที่รู้ก็คือ built in จัดเต็มทุกหลังเลย เป็นประตูออกไปที่ระเบียงนะคะ เราจะใส่เป็นกระจกก็ได้นะคะ อันนี้ทางโครงการสามารถทำให้ได้ก็คือเป็นกระจกระเบียง หรือเราอยากได้เป็น step บันไดลงไปนะคะเอาไว้ลงไปเดินในสวน มุมนี้ก็เอาไว้วางของโชว์นะคะ ห้องที่ 3 นะคะ แต่ละห้องจะมีที่เปิดประตูนะคะ เป็นแบบ fingerprint scan นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถจะใช้มือเรากดไปปุ๊บเพื่อที่จะเปิดได้เลย โดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจล็อกประตูนะคะ ก็เป็นระบบ safety ที่สะดวกสบายอีกอย่างหนึ่ง มุมตรงนี้นะคะก็เป็นมุมแต่งหน้านะคะ กระจกก็ดีไซน์สวยงาม ฝั่งนี้ก็จะเป็น walk in closet นะคะ มีช่องให้ใส่เสื้อผ้าเยอะเลย คุณสาวๆคงจะชอบนะคะ ด้านบนวางของใช้นะคะ หรือเป็นกระเป๋าเดินทางโน่นนี่นั่นได้เยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นใส่เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าด้านล่างนะคะ ห้องน้ำเห็นไหมอีกห้องนึง อันนี้ก็จะไม่เหมือนกันอีกแล้วด้วยลายกระเบื้องนะคะ ด้วยลวดลายในการตกแต่งผนังหรือว่าพื้นเองก็ตาม แต่พื้นในห้องน้ำที่นี่ดีมากเลยค่ะ เขาจะใช้กระเบื้องเป็นแบบไม่ลื่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เวลาเราเดินเรารู้สึก safe มากเลย หรือถ้าเรามีผู้สูงอายุก็ยิ่งดีเลยนะคะ ปลอดภัย rain shower นะคะ อ่างล้างหน้าสุขภัณฑ์ มุมเตียงนะคะ ก็จะเป็นเตียง king size เหมือนกับทุกๆห้อง ดีไซน์ built-in หัวเตียงก็ไม่เหมือนกับห้องอื่นๆนะคะ ประตูออกระเบียงเปิดออกไปเป็นสวนนะคะ เดินลงสวนได้ อย่างที่บอกเราจะเปลี่ยนเป็นตัวกระจกอย่างเดียวทำให้เป็นแค่โซนระเบียงก็ได้ผ้าม่านที่นี่นะคะ ด้วยความที่ฝ้าสูงตัว living room นะคะฝ้าสูงถึง 5 เมตร ภายในห้องนอนเนี่ยสูงถึง 3.5 เมตร เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าการที่จะดึงหรือเปิดผ้าม่านค่อนข้างลำบากนะคะ ที่นี่ก็จะใช้เป็นแบบรีโมท ห้องนอนถัดไปนะคะ เป็นห้องนอนที่ 4 ซึ่งจะเป็นห้อง master bed ของทางปีกนี้นะคะ ตัว corridor ตรงนี้ สวยงามมากเพราะว่าจะเป็นกระจกทำให้เรามองเห็นสระว่ายน้ำมีแสงเข้าตลอดทั้งวัน ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่เราสามารถใส่รูป artist ของเราก็ได้หรือรูปส่วนตัวนะคะดีไซน์ที่นี่เนี่ยทำให้บ้านโปร่งมากเพราะว่าเขาจะใช้กระจกเยอะมากเลยค่ะเหมือนอย่างมุมนี้เราอาจจะใช้เป็นผนังอย่างเดียวก็ได้ แต่ที่นี่ทำเป็นกระจกส่วนหนึ่งทำให้เวลาเราเดินผ่านมาหน้าห้องเราเนี่ยเราก็จะมองเห็นสวนมองเห็นสระว่ายน้ำนะคะ ห้องนอนที่ 4 นะคะ Master Bed ของทางฝั่งนี้ Master Bed นี่คือใหญ่มากจริงๆ ประมาณ 80-100 ตารางเมตรเลยนะคะเข้ามาปุ๊บอันนี้เป็นมุมที่สาวๆ ทุกคนจะต้องหลงใหลนะคะ เป็นมุมแต่งตัวที่เราสามารถอยู่ในนี้ได้ทั้งวันเลยเพราะว่าใหญ่มาก เราก็ใส่เสื้อผ้าได้เยอะแยะมากมายนะคะ ด้านบน ด้านล่างกระโปรงกระเป๋ารองเท้านะคะ และยังมีฝั่งนี้อีก ฝั่งนี้จะเป็นตู้ปิดนะคะเอาฝั่งนี้จะเหมาะกับการใส่กระเป๋า เปิดมาปุ๊บเราก็จะมองเห็นกระเป๋าแบรนด์เนมของเรา คำถามก็คือผู้ชายใส่ช่องไหน อันนี้ก็มุมกระเป๋าค่ะ แล้วก็รองเท้าด้านล่าง แล้วก็มุมแต่งหน้า ห้องน้ำอันนี้จะมีความพิเศษก็คือจะมี His and Her นะคะ2 sink ก็สะดวกสบาย แล้วก็มีbathtub เหมาะสำหรับวันพักผ่อนนะคะ แช่ตัวอยู่ในนี้สัก 4-5 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็rain shower แยกกัน บางที่อาจจะมีแค่bathtub แล้วก็มี shower อยู่ข้างในเลยก็จะไม่สะดวกแต่อย่างนี้ก็ดีนะคะ แล้วก็มีสุขภัณฑ์โซน living room โซนโซฟา นั่งชิล นั่งดูต้นไม้ดอกไม้ นั่งดูน้ำนะคะ โซนนี้เราอยู่ในห้องนอนเรา แต่ว่ามีโซนให้เรานั่งดูหนัง ฟังเพลง chill out อยู่ที่โซฟาของเรานะคะ มามุมนี้นะคะ ด้านหลัง partition ตรงนี้ก็จะเป็นเตียง king size ใหญ่โต แล้วก็built-in หัวเตียงที่แบบสวยงามหรูหรามากนะคะ พื้นที่รอบๆเนี่ยแบบใหญ่โตเดินได้สบายมาก มุมด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นมุมต้นไม้แล้วก็หินสีขาว เดี๋ยวยังไงเหลืออีก 2 ห้องนอนทางด้านปีกโน้นของบ้านนะคะสองห้องนอนนะคะจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะคะ อย่างที่พี่บอกบ้านจะเป็นตัว L shape นะคะ เพราะฉะนั้นเราเดินรอบๆบ้าน อันนี้เป็นประตูทางเข้าที่พิงเข้ามาตะกี้นะคะสองห้องนอนก็จะอยู่ด้านฝั่งนี้ ห้องนอนที่ 5 นะคะที่โชว์ เห็นไหมคะแบบขนาดผนังเนาะก็ยังใช้เป็น wallpaper แล้วก็มี decoration นะคะทำให้ดูไม่น่าเบื่อเลยบ้านเรามีลูกเล่นทุกมุมเลยนะคะ ตัวนี้เองก็สวยงามแล้วก็มีไฟซ่อน ที่นี่detail จะเยอะค่ะ ตัวหัวเตียงเองก็เหมือนกันแต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกันเลย เตียงนะคะ ก็จะเป็น king size เหมือนทุกๆ ห้อง มีarmchair น่ารักน่ารักนะคะ ให้นั่งดูสวนมุมนี้ ห้องนี้นะคะจะมีความพิเศษก็คือตรงระเบียงนะคะ เราสามารถดีไซน์เป็นบันได step ลงไปที่สวนก็ได้ เพราะว่ามุมนี้เนี่ยสวนค่อนข้างกว้างนะคะทางด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง หรือเราจะใช้เป็นกระจกตั้งเป็นเก้าอี้นั่งที่ระเบียงก็สวยงาม วิวที่ได้เนี่ยจะเป็นสวนของบ้าน แล้วก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวทางด้านนอกด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะทำให้สบายตานั่งได้ทั้งวันแน่ๆถัดมานะคะ จะเป็นด้านหลัง partition ก็จะบิวชั้นวางของกระจกแต่งหน้านะคะ กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีนะ กระจกสวยมากที่นี่ขนาดกระจกนะคะ ก็ยังแบบมีdetail แบบเป็นโค้ง ไม่ใช่แค่กระจกแบบแผ่นเดียวนะคะ ทุกอย่างเป็นดีไซน์หมดเลย อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าจะเป็นแบบปิดนะคะ เราสามารถเอาเสื้อผ้าใส่ไปแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็เป็นความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครแบบว่าไม่ชอบแขวนเสื้อผ้าแบบเรียงๆนะคะ อันนี้ก็เป็น option ที่ดี ตู้มี 6 บานนะคะ แล้วก็มีด้านบน ห้องน้ำก็จะเป็น rain shower มีอ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์นะคะ ลายก็จะเป็นลายสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูห้องนอนสุดท้ายกัน ซึ่งเป็นห้อง Master Bedroom เช่นกัน ห้องนี้นะคะเป็นห้อง Master Bedroom หันออกทางด้านหน้าของบ้านนะคะ อย่างที่พิมพ์บอก Master Bed ที่นี่จะมีด้วยกัน 2 ห้อง มุมด้านหน้าฝั่งนี้แล้วก็มุมด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาปุ๊บก็จะมีโซน Living Room ในห้องเลย Built-in TV ที่ใหญ่โตอลังการทีวีใหญ่สวยงามมากนะคะ มุมนี้สามารถนั่ง chill out ดูสวนดูต้นไม้ ถัดมาจากโซนนี้ปุ๊บก็จะเป็นห้องนอนเตียงใหญ่พื้นที่โดยรอบเนี่ยเยอะมากมี armchair อยู่ตรงมุมนั้นนะคะ 1 ตัว Built-in สวยงามหรูหราแล้วก็ฝ้าสูง และแน่นอนว่ามุมแต่งตัวต้องสำคัญ Walk-in closet ที่ใหญ่เวอร์วังอลังการมากนะคะ ใส่เสื้อผ้าได้ประมาณ 1,000 ชุด แล้วก็ตู้แต่งหน้า เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ต้องมาเต็มดีไซน์ของประตูทางเข้าห้องน้ำนะคะ ที่นี่พิงชอบมากเลย ปกติเนี่ยเราก็น่าจะทำเป็นประตูสี่เหลี่ยมธรรมดา อย่างที่บอกว่าที่นี่เนี่ยทุกมุมต้องมีดีไซน์ เข้ามาปุ๊บจะมีแยกโซนเป็นโซน rain shower ทางด้านนี้นะคะ สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าตรงนี้จะมีแค่อ่างเดียว bathtub อันนี้ก็สวยเอาไว้แช่ตัวยามวันว่างนะคะ กระจกก็จะเป็นแบบเปิดปิดแบบ touch สวยมากเลย หวังว่าทุกท่านจะชอบบ้านของพิงในวันนี้นะคะ บ้านที่พามารีวิวในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามจนจบวิดีโอนะคะ ยังไงช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้พิงด้วยนะ ทุกสัปดาห์จะพาไปชมบ้านคอนโดสวยในพัทยานะคะ มีคำถามเพิ่มเติมก็โทรมาหาเราได้ หรือว่าส่งอีเมลนะคะ add ไลน์มาได้เลย อยากชมบ้านบอกได้ทุกวันเลยนะคะ ยังไงเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย